ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ หนึ่งหกห้าสาม นะครับ เคสนี้เป็นเคสที่สองของวันนี้นะ นำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดวังขนายทายิการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ท่านสขจีเสกวัฒนมงคลนะครับ หรือพี่นิ่มโกบอสนะครับผม วันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณยายเกียงนะ อายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับผม อ่า แกเป็นโรคชรานะครับ สมองเสื่อมแล้วก็พาร์กินสันด้วยนะครับผม ก็วันนี้มีพี่นิ่มมาลงเคสด้วยตัวเองนะครับ ให้พี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับ
ครับผมรู้สึกมีความยินดีครับที่ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะเขตธนบุรีในซอยตากสินแปด หรือซอยแต้ตึงแห่งนี้ครับวันนี้ก็นำแพมเพิร์สมาสี่ถุงสี่ถุงก็น่าจะใช้ได้สี่เดือนครับเพราะถุงหนึ่งก็จะมีสามสิบชิ้นก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ไว้ไม่มากก็น้อยครับ
ครับผม อ่ะ เฮียหลองั้นอ่ะ
ครับผมผม วิสารชีวิตจิตนะครับรู้สึกยินดี กับคุณป้าครับที่ได้รับ สิ่งของที่ ท่านสขนิ่มกับชมรมสองร้อยใจบุญเพื่อหนุนผู้ยากไร้ได้มาสนับสนุนเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่าย ในครอบครัวนะครับก็ขอขอขอบพระคุณมาก
ครับเฮียปึงครับ
ครับครับผมขอขอบคุณครับสขและ ไอ้ชมรมสำล้อไอ้สองร้อยครับใจดีครับที่ช่วยมามอบแพมเพิร์สให้คนแก่ครับขอบคุณครับ
ครับผม อ่า นี่พี่หมวยนะครับ พี่หมวยเป็นลูกคุณยายนะครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มาช่วยเหลือแล้วก็มาดูแลคุณยาย
ผมว่าพี่ต้น
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใจบุญนะฮะที่บริจาคทรัพย์มาร่วมกับทีมงานชมรมสองร้อยใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้เป็นสะพานบุญนะครับที่นำแพมเพิร์สมามอบให้ คุณป้านะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
อ่าอีพูดอะไรหน่อย
ดิฉันอโนชาแซ่เตียนนะคะ รู้สึกยินดีมาก ดีใจมากที่ คุณจิรศักดิ์ได้มาช่วย จิรเสก
สขนิ่ม
สขนิ่มได้มาช่วยผู้ยากไร้แถวซอย ตากสินแปด แล้วก็นำแพมเพิร์สมาให้กับ ผู้ป่วย รู้สึกปลื้มใจมากเลยค่ะ
ครับในการมาลงเคสทุกๆครั้งนะครับเป็นการมามอบของ อ่าเพียงเบื้องต้นนะครับยังมีความต้องการ สิ่งจำเป็นอื่นๆอีกนะครับตรงนี้ก็คุณยายก็ใช้เป็นอาหารฟรีซเป็นอ่ายี่ห้ออะไรนะฮะ
เอนชัวร์ค่ะ
เอนชัวเอนชัวหรือว่าเบนเจล่าก็ได้นะครับยังไงจะมีเบอร์ของพี่หมวยนะครับเป็นลูกสาวเป็นคนดูแลนะครับจะมีเบอร์อยู่ที่โพสต์นะครับยังไงขอความกรุณาพี่ๆนะครับเห็นใจนะครับแล้วก็ มาเยี่ยมคุณยายเกียงหรือว่าจะช่วยเหลือทางด้านอื่นๆยังไงก็โทรมาหาพี่หมวยได้ครับผม
อ่าครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่ร่วมทำบุญมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ที่ติดตามในเพจชมรมสองใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับขอให้พี่ๆค้าขายร่ำรวยเงินทองนะครับเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสาธุครับผม
ค่ะ